เดินเข้าห้องได้ แกจะมาร่วมมือกับพวกเราในการกำจัด <coughs> มันยังเจ็บคอ ในการกำจัดไอ้พวกคนชอบนั่งดูดส้วมใช่ไหม ใช่แล้ว พวกเราก็มีพลังนะ โชว์ยังชัด พลังดูแรงดี ใช่แล้ว ถ้างั้นก็เรามาจับมือกัน โอเค ณ สนามรบ พวกเราต้องโชว์ให้พวกมันเห็นสักแล้วว่าพวกเราไม่ได้กาก ถึงเราจะแค่ตัวสูงก็ตาม มึงแค่นี้มันก็ตายกันแล้วเนี่ย พูดไม่ชัดเว้ย พูดดีๆ หน่อยดิ คลื่นเสียง เพ่งเปร่ง โอ้ เชี่ย มันกระทืบเราตายเลยว่ะ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ๆ เจ็บ แค่นี้ แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้ ปล่อยคลื่นเสียงใส่มันเลย ฉันพุ่งมาแล้ว ไม่พูดภาษาคุย จะตายแล้ว ไม่ เพื่อนมึงโดนขึ้นเต็มเล่นตาย ทัพเรามันน้อยเกิน ฆ่ามัน มันตายแล้ว เรียกกำลังเสริม พวกเรามาแล้ว โอ้ ยิง โอ้ย ปืนแม่งยิงไม่ออกวะ จะทับแล้ว เอ้ย ไอ้พวก มันไม่คิดเหรอจะสู้ฉันได้ กูฆ่าก็ได้แล้วกันนะไอ้สัส เราร่วงลงมาดูไม่ดีเลย จริง ดูดิ ไอ้พวกไม่เชื่อในพระเจ้า ต้องโดนลงทัณฑ์ กูไม่เชื่อแล้วมันหนักกว่าพ่อไงสัส กำลังเสริมโคตรกากเลยว่ะ สู้ตามที่มี มีตามเกิดดิ ไม่นะเฟรมตาย เอ้ย พวกเรา ยิง เดี๋ยวแม่งส่งกำลังเสริมมาอีกแน่เลย แล้ว โอ้ย เรียกกำลังเสริมอะ ยิง ฆ่าเพื่อนกูเหรอ ฆ่าเพื่อนกูได้ลงคอ ปืนแม่ง ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่ เราตายแล้ว แล้วภารกิจก็สำเร็จ แก้แค้นให้เพื่อน อยู่ไปแล้วมันไม่มีเพื่อน ไปเลย ชิ้นส่วนในร่างกาย ต่อยแม่งให้ตายเลย นี่มันเชี่ยอะไรกัน พลังแห่งเพื่อนมันรุนแรงถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่แล้วไง พลังแห่งเพื่อน